ผมคือลูกศิษย์อาจารย์สกลครับ เมื่อได้เห็นฟอร์มการเล่นของเจ้าน็อต ก็รู้เลยว่าลูกศิษย์ใคร ทั้งคุณภาพการออกบอลและการเข้าสกัด หนักแน่นทั้งร่างกาย และเรื่องของหัวจิตหัวใจ ที่ได้รับจากบุคคลต้นแบบอย่างอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ คือเครื่องหมายทางการค้าของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีจริงๆครับ เจ้าน็อต สัจพร ตุ้มสุวรรณ เด็กหนุ่มก้นกุฏิจากรั้วโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ที่ได้ผ่านการขัดเกลาเจียระไนมาอย่างดีจากอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ จนสร้างชื่อเป็นตำนานแก่โรงเรียนแห่งนี้อีกหนึ่งคนครับ ทิ้งชื่อเอาไว้ในรายการฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสี เป็นแชมป์ถึงสองสมัยซ้อน เมื่อเจ้าน็อตพ้นเวทีฟุตบอลนักเรียนได้ไม่นาน ก่อนจะทะยานชื่อมาเล่นลีกอาชีพครั้งแรกในชีวิต กับสโมสรโปลิศเทโร ในชุดสำรองลงเล่นในไทยลีกสี่ในเวลานั้นครับ นั่นเสมือนชีวิตของเจ้าน็อตจะสวยงามดั่งเสมือนรุ่นพี่ๆก่อนหน้าเขาที่ต่างประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอยู่ในวงการฟุตบอลอาชีพครับ แต่นั่นไม่ใช่สำหรับเจ้าน็อตครับ ชีวิตของเขาพลิกผันในทันที เมื่อทางบอร์ดผู้บริหารของสโมสรโปลิศเทโรชุดใหญ่ ได้ลงมติเห็นชอบตรงกันว่าจะยุบทีมสำรองลง ทำให้ชื่อของเจ้าน็อตไม่ได้ถูกส่งต่อไปยังชุดใหญ่ครับ หรือสโมสรอื่นเลยแม้แต่น้อย ทำให้เจ้าน็อตในเวลานั้นตกอยู่ในสภาพตกงานทันทีครับ แต่คนมันรักฟุตบอลไม่เคยอดตายและไม่เคยอาภัพดับสูญครับ เมื่อถึงวันที่ต้องหันหลังให้ระบบลีกอาชีพ ทางเดียวที่นักฟุตบอลโนเนมทุกคนจะหันหน้าไปพึ่งนั่นคือฟุตบอลเดินสายทั่วไปครับ ที่มีการจัดการแข่งขันทุกพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยครับ เพื่อชิงเงินรางวัลตั้งแต่หลักพันจนไปถึงหลักล้าน ในแต่ละจังหวัดก็มีครับ ทำให้เพชรในตัวของเจ้าน็อตถูกจรัสแสงขึ้นมาทันที ทั้งการออกบอล การมีส่วนร่วมกับเกม การควบคุมอารมณ์ และเรื่องของหัวใจ พึ่งได้เสมอครับ นี่มันคือตัวลีกชัดๆ จากผู้คนที่พบเห็นเขา เวทีแข่งขันเดินสาย ใกล้หรือไกล เงินรางวัลมากหรือน้อย ผมไปแข่งหมดครับ เพื่อพัฒนาฝีเท้า รอวันหวนคืนลีกอาชีพอีกครั้ง และนำเงินที่ได้จากการแข่งขัน ไว้จุนเจือตัวเอง และแบ่งปันให้ครอบครัวด้วยครับ เพชรอยู่ที่ไหนก็ย่อมเป็นเพชรครับ เมื่อคำชักชวนจากรุ่นพี่ๆที่เสียดายในฝีเท้าของเจ้าน็อตในเวทีเดินสาย ถ้าเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมา อาจทำให้อนาคตอันรุ่งโรจน์ของเจ้าน็อตในเวลานั้น ดับสูญสิ้นในลีกเลือดร้อนแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ จึงทำให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกันพากันดันให้เจ้าน็อตไปรับโอกาสใหม่ในถิ่นเสือป่านครปฐมยูไนเต็ด จนได้รับสัญญาอาชีพอีกหนึ่งใบจากสโมสรแห่งนี้ สตาร์ทคำว่านักเตะอาชีพอีกครั้งของเจ้าน็อตสัจพรตุ้มสุวรรณทันทีครับ ฉะนั้นแล้วผมขอไว้ลายทิ้งอาชีพเดินสายเพื่อกลับหวนคืนลีกอาชีพของสมาคมเป็นรายการสุดท้ายอีกครั้งครับ กับฟุตบอลเดินสายชิงเงินรางวัลหลักล้านกับรายการสอคำมีครับ ครั้งที่แปด ที่เจ้าน็อตสวมเสื้อลงแข่งขันพาทีมแตงโม เป็นแชมป์คว้าเงินรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมคว้ารางวัลส่วนตัวไปครอง คือดาวยิงสูงสุดประจำรายการ และทิ้งทวนทันทีกับรายการด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ที่เจ้าน็อตสวมเสื้อลงเล่นให้กับทีม เอส อาร์ ที United X อายุน้อยร้อยโล พาทีมคว้าแชมป์รายการนี้ คว้าเงินรางวัลกว่า เจ็ดหมื่น บาท ทำให้ปิดฉากเวทีฟุตบอลเดินสายของเจ้าน็อตไปอย่างสวยงามครับ เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมไปลุยต่อในไทยลีกสองทันทีกับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดทันทีครับ ชีวิตของเจ้าน็อตนั้นช่างคล้ายคลึงกับนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่โตมาจากลีกเดินสายเหมือนกัน อย่างโฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาน นักฟุตบอลของสโมสรลำพูนวอริเออร์ ที่ปัจจุบันกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งนามสโมสรและทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนครับ ที่เจ้าน็อตกำลังได้รื้อฟื้นความหลังในวัยเด็ก เพราะทั้งคู่เคยเตะฟุตบอลเดินสายเหมือนกัน จนถึงวัยเข้าสู่โรงเรียนในระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายก็เคยฟาดแข้งกันมาก่อน และบรรจบกันในเวทีเดินสายอีกครั้ง ฟาดแข้งกันมาตลอดเรื่อยมา ก่อนจะเป็นโฟแบร์ที่กรุยทางสู่ลีกอาชีพ ได้จนมีชื่อลุยไทยลีก และไม่นานเจ้าน็อตได้ให้สัญญากับเพื่อนรักอย่างโฟแบร์เอาไว้ว่า สักวันหนึ่งเราต้องได้พบกันอีกในฟุตบอลไทยลีก เจ้าน็อตคนนี้ทำได้แน่ รอหน่อยนะเพื่อน ถ้าหากลำพูนมีโฟแบร์ ชนะนครปฐมก็มีเจ้าน็อตครับ อนาคตของเจ้าน็อตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ได้ ในลีกอาชีพที่เขาใฝ่หา แต่สิ่งที่ติดตัวเขาไปและทำให้เขายืนหยัดบนลีกนั้นได้นานนั่นคือหัวใจและความรักในฟุตบอลของตัวเจ้าน็อตที่จะพาชีวิตของเขาเจริญงอกงามในสายอาชีพนักฟุตบอลอย่างแท้จริงครับ เจ้าน็อต สัจพร ตุ้มสุวรรณ นักฟุตบอลของสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดครับ